เรามาคุยกับเขาเลยดีกว่านะครับ คุณแด็กซ์ Rock Rider ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค
โอ้สวัสดีครับ
มาในสไตล์ร็อก
่ะ
ร็อกจริงๆนะฮะ
จริงๆเลยนะฮะ นี่นี่อีกคนนะครับที่ลงจากคอนเสิร์ตมาเมื่อคืนแล้วก็พุ่งลงมาหาเราเลย
ใช่ครับ
ทั้งชุดนี้เลย
โห
ทั้งจุดนี้เลยนะครับ
น่ารักจริง
ปกติตื่นเช้าอย่างนี้ป่ะ
ไม่ตื่นนะฮะ
<laughs>
เทียบแทบว่าต้องไปงัดกันมาเลยฮะเพราะว่า
ครับผม
ๆอืม
เมื่อวานกลับมาจากนครศรีธรรมราชพอดีแล้วก็ทีมงานโทรมาบอกว่ามีมีคิวต้องมาแต่
ใช่ไหม
ค่ะ
เช้าก็เลยถางตารอเลยครับ
ตอนนี้คือยังไม่ได้นอน
ไม่นอนเลย
ก็ใส่แว่นไว้ก่อนเลยฮะ
อ๋อ เพราะ
เดี๋ยว
ค่ะ
จะมีจะมีคนที่ถ้านอนปุ๊บจะไม่ตื่นเลย
เสร็จ เออ
งั้นก็เลยเลือกที่จะไม่นอน
ครับ ก็โอเค
ครับ
ขอบคุณมากที่เกียรติกับรายการของเรา
ยินดีครับยินดีครับ
คือด้วยด้วยความที่เรารู้จักกันมานานมากๆขนาดนี้
ครับใช่
ครับ
อ่ะผมบอกกันเลยนะว่าเรื่องเรื่องที่เป็นประเด็นเนี่ยพวกเราถามได้นะ
ได้ฮะได้
อันไหนคุณตอบได้ก็ตอบได้ไหนไม่ตอบก็ไม่ตอบไม่ว่ากัน
ได้ครับได้
ครับผม
อ่ะผมดู เอ็ม วี วันแรกออกมาถึงปุ๊บล้านวิวอ่ะ
ครับ
เอาความความภูมิใจความประทับใจก่อนว่าเสียงตอบรับ feedback ดีขนาดเนี้ย happy ไหม
แน่นอนครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจัยหลายๆอย่างมันมันมันเยอะ
ครับ
คือเราเราไม่สามารถคาดเดากับสิ่งที่เราส่งออกไปแล้วคือเราทำงานเสร็จโอเคเรา happy ไม่ว่าตัวผมหรือทีมงานแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาเรื่องคนหรือเรื่องความชอบอย่างนี้ก็ถ้าเจอมาอย่างนี้ก็ปลื้มสุดๆแล้วครับ
ค่ะ
โอ้โห
ช็อตสุดท้ายธัญญาเมื่อเช้าผมส่งให้ธัญญาดู
อือหือ
ช็อตนี้แหละครับที่ที่ผ้าคลุมข้างหลังมันหลุดออกมา
ครับ
แล้วเป็นแฟนคลับของคุณใส่เสื้อแด็กซ์เนี่ยถ้าคุณถึงขนาดปล่อยโฮเนี่ยทำไมถึงร้องไห้หนักมาก
อ๋อ ครับ
ก็
ขนาดนั้น
จริงๆตอนถ่ายเนี่ยคือทั้งบรรยากาศทั้งตัวเพลงแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อเพลงของเพลงอย่าปล่อยมือฉันได้ไหมเนี่ย
ครับ ครับ
คือมันก็มือมันก็คือการเล่าเรื่องของผมนะฮะใน
อืม
ค่ะ
มุมมองของผมด้วยเอ่อเราก็อยู่กับเรื่องราวของเรา ทุกคนก็อาจจะมีเส้นเรื่องของตัวเองแต่ว่าผมผมกำลังนึกเรื่องราวของตัวเอง
อืม
ก็คือเวลาที่เราไม่มีใครเนี่ยมันก็ยังมีคนที่อยู่เคียงข้างเราเหมือนเราลอยเคว้งอยู่กลางทะเลแล้วมันก็ยังไงยังไงมันก็จะมีแสงแสงสว่างให้เรานำพาเราขึ้นสู่ฝั่งอยู่
ครับ โอ้
ค่ะ แล้วภาพที่เราเห็นเนี่ย ทราบมาก่อนไหมคะว่า
ไม่ทราบครับ
ก็คือเป็นแฟนคลับจริงๆ
ทีมงานพยายามจะปิดจริงๆทีมงานน้องๆแฟนคลับทุกคนนี่เจอกันบ่อยนะฮะ
ครับ
อืม
ตามผมมาตั้งแต่สมัยแรกๆจนถึงปัจจุบันก็คือแต่วันนั้นมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ไม่ได้เมคขึ้นมาเลย
มันเซอร์ไพรส์
ครับ
มันเซอร์ไพรส์คือเรากำลังเล่าเรื่องเราอยู่เผอิญเอ้ยมันมีภาพพวกนี้ขึ้นมาพอดีเลยมันก็เลยปล่อยออกมาเองครับ
ค่ะ
โอ้โห
จริงอายนะครับหลังจากนั้นผมก็ด่าหมดเลย
ครับผม
นี่มึงแกล้งกูหรือไงเนี่ยอะไรเงี้ยผมก็พูดอย่างนี้เลยว่าแล้วอะไรเงี้ย
แต่ข้างในซาบซึ้ง
ตอนที่ร้องไห้วันนั้นนี่คือเรารู้สึกขึ้นมาแบบมากขนาดไหนฮะกับแฟนคลับที่ที่เราก็ได้รู้ว่าจริงๆเป็นคนที่ตามเรามานานมากๆแล้วด้วย
ปิ่มเขาเรียกปิ่ม ก็ เจอกันบ่อยคุยกันบ่อยหลายคนก็ไม่บอก
ครับผม
บางคนก็เพิ่งเจอเมื่อวันสองวัน
คือทุกวันนี้ก็ยังยังมีสนิทกันอยู่กับแฟนคลับที่ตามเรามาตั้งแต่ยุคแรกๆนู่นเลยนะฮะพี่แจ๊ค
ใช่ก็ก็เจอกันบ่อยทักทายกันนะฮะแล้วก็อย่างวันนั้นเนี่ยในตอนถ่ายทำเนี่ยช่วงที่ผมซิงค์ร้องอะฮะ
ครับ
ผู้กำกับก็สนิทกันพี่พึ่งชื่อพี่พึ่ง
อืม
แกก็บิ้วบิ้วผมเป็นพิเศษยังไงไม่รู้เอาให้เต็มที่เอาให้ออกตาตาแดงอะไรเลยวนอยู่นั่นแหละท่อนฮุก
อ๋อ ครับ
ช่วงท้ายผมอยู่คนเดียวจัดไฟมืดๆให้วนเอาอีกเอาเยอะอีกก็เขาบอกพอเบรกปุ๊บอ่ะพักก่อน
ครับ
เออ
ห้าทีไม่ต้องรีบเข้ามาเลยไปไหนก็ไป
เออ
อ๋อ
ผมก็อะไรวะจะเซตไฟเซตอะไร
เออ
พอกลับมาก็เหมือนเดิมเอาอีก
เออ
ครับ
พอถึงเวลาปึ้งสงสัยเขาคงเห็นแล้วฮะเอาผ้าลงเลยแล้วน้องๆเขาก็ร้อง
ได้ช็อต
โอ้โห
ได้ช็อตสำคัญมาก
อืม
ร้องไห้เลย
และในข้อความสุดท้ายที่บอ
ใช่
ครับ
กว่าขอขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้และทุกคนที่ยังไม่ปล่อยมือผมอันนี้เป็นประโยคจากแดกเองหรือเปล่า
ใช่ครับมันก็คือจริงๆมันสื่อตามนี้เลยฮะมันอาจจะไม่มีอะไรเปรียบเทียบแล้วขอบคุณที่คนยังให้กำลังใจแล้วก็ไม่ปล่อยมือไม่ว่าจะใครก็ตามขอบคุณมาก
ครับ
แต่ถ้าเกิดมองกลับไปนะย้อนกลับไปมีช่วงหนึ่งที่ชีวิตคุณผ่านมรสุมมากถาม
ครับ
ครับ
ได้นะ
ได้ฮะได้
เรื่องที่มีการฟ้องเรื่องลูกเรื่องเด็กเป็นยังไงครับแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับครับ ผมผมว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นมันเป็นเรื่องจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ร้ายแรงอะไรมันเป็นเรื่องของของณตอนนั้นปัญหาณตอนนั้นผม
ครับ
หลายๆคนก็คงทราบจริงๆมันไม่มีใครผิดใครถูกเลยเลยนะครับมันเป็นปัญหาที่เราจะเจอตอนนั้นแล้วเราจะแก้ไขมันยังไงทุกคนมีเส้นทางแก้ไขไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับทั้ง
ครับผม
แล้วบทสรุปมันเป็นยังไงอะคะ
ก็ก็ทุกอย่างมันแก้ไขไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ผมก็ไม่ได้ไปไปไปสนใจเรื่องนั้นทุกอย่างผ่านไปด้วยดีจริงๆนะฮะ
อือฮึ
ตอนนั้นเครียดไหม
เครียดครับจริงๆมันเครียด
ขนาดไหนเพราะถ้าเกิดไม่สนิทกันจริงๆเขาเห็นข่าวเวลาเป็น rock star ของเมืองไทยเป็น rock star ที่ไหนของทั่วโลกก็เห็น
ครับ
ครับ
ว่าเฮ้ยทำใครท้องหรือว่ามีลูกแล้ว
คนมันก็เชื่อไปแล้วล่ะ
เออเพราะว่านี่คือนั่นคือ
อ่า
rock star
ครับ
ก็มัน
ตอนนั้นเครียดไหม
มันไม่ได้เครียดถึงเรื่องภาพลักษณ์นะครับมันไปเครียดถึงเรื่องไอ้ปัญหาที่เราเจอเนี่ยเออมันมีปัญหาขึ้นมาตรงหน้าแล้ว
อ๋อ
เราจะแก้ยังไงอะเราไม่ใช่ไม่ได้แก้ด้วยด้วยการอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะครับเออเราจะเราเจอปัญหาอย่างเงี้ยเราจะปรึกษาใครเราจะหันหน้าไปคุยกับใครให้มันเดินไปในทางที่ถูกต้องด้วยหลายคนก็นึกว่าเฮ้ยโหแม่งเอาเงินฟาด
อืม อืม
ครับ
เอาเงินฟาดจริงๆในการในเรื่องของการปฏิบัติจริงมันทำไม่ได้หรอกครับ
ครับ
อืม
ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามตามที่ที่ควรจะเป็น
อ๋อ
มีการพูดคุยมีการร่วมกันหาทางออกที่ถูกต้อง
แล้วตอนนั้นปรึกษาใครอะคะ
ก็มีทั้งเพื่อนทั้งรุ่นพี่ทั้งที่บริษัททั้งอะไรทุกทุกคนฮะแล้วผมก็ลองมาคิดมาทบทวนดูว่าเอออันไหนที่น่าจะเหมาะสมอะไร
ครับผม
ค่ะ
เงี้ยครับ
แล้วจริงๆที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่ามันมีมรสุมในชีวิตหลายลูกมากๆพี่พี่แจ็ครู้สึกยังไงกับทั้งหมดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ที่เรามานั่งคุยกันในรายการณเช้าตอนนี้ฮะ
ต้องมีครับชีวิตคนไม่มีไม่ได้ครับ
ครับ
ไม่มีนี่แสดงว่าคุณบรรลุตั้งแต่เกิดมาแล้ว
อืม
อืม
มันต้องมีครับ
อืม
ชีวิตต่อให้ราบรื่นยังไงต้องโดนเตะตัดขาบ้าง
ครับ
ต้องทำตัวเองผิดพลาดบ้างมันต้องเรียนรู้ครับ
อืม ครับ
ท้อไหมคะรู้สึกท้อไหมพอเจอมรสุม
ผมว่าคนที่เจอปัญหาแล้วคนไม่มีใครท้อหรอกครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนต่อให้อยู่ในสภาพแบบไหนผมเชื่อว่าทุกคนมีคนคอยให้กำลังใจอยู่
ผมถามพี่แจ็คอย่างนี้ดีกว่าส่วนตัวเลยช่วงที่มรสุมเข้ามาเยอะมากๆแบบนี้เนี่ยพี่พี่มีเคล็ดลับอะไรหรือว่าคือพยุงหัวใจตัวเองยังไงอะ ให้เดินต่อไปได้
มัน มันเหมือนมันเหมือนเพลงที่ผมผมเล่าออกไปเพลงนี้แหละ
ครับ
ต่อให้คุณรู้สึกว่าชีวิตแม่งเคว้งคว้างไม่มีใครนะต่อให้คุณอยู่บนคุณทำงานอยู่ก็จริง
ครับ
คุณใช้ชีวิตอยู่ปกติก็จริงบางทีความรู้สึกข้างในคุณมันรู้สึก เคว้งคว้าง
อืม
จริงหลับตาลงนิดเดียวเองฮะหายใจลึกๆแล้วก็ลองนึกถึงว่า
ครับ
จริงๆแล้วใครที่อยู่เคียงข้างเรามันจะเริ่มตัดออกไปแล้วคนที่รายล้อมที่ไม่ใช่
อืม ครับ อืม
สุดท้ายเราก็จะเห็นคนที่รักเราจริง
ครับ
ไม่เคยคิดฆ่าตัวตายใช่ไหมคะ
ๆไม่มีไม่ไม่มีแวบหนึ่งเลยไม่เคยมี
เคยไหมคะ แสดงว่าเป็นคนเข้มแข็ง
เป็นคนจิตใจจิตใจเข้มแข็งมาก
อืม
ครับผม
ใช่ค่ะ
เพราะข่าวนี้ไหมทำให้ถึงขนาดที่ชีวิตในการเป็นศิลปินเกือบพัง
ไม่ผมว่ายังไม่ใช่ยังไม่ถึงอันนี้
อืม
เอ่อ ผมว่าชีวิตศิลปินหรืองานการที่มันจะพังจริงผมว่ามันต้องเป็นเรื่องอื่น
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นแค่ปัญหาที่เราจะทำเติบโตขึ้นมากกว่า
แล้วมันมันทำให้มันกระทบกับงานของเราขนาดไหนงานในการเป็นศิลปินของเรา
ผมเชื่อ
ณตอนนั้นตอนที่ข่าวออกมา
ผมเชื่อว่า ช่วงแรกเครียดครับเครียดว่าไอ้คนมันจะชอบเราหรือเปล่าแต่สุดท้ายผมรู้สึกว่าเขาแยกออกระหว่างงาน
อืม
กับชีวิตส่วนตัวที่เจอเจอนะครับ
ครับ
อืมอืม
เพราะคนมาดูส่วนใหญ่ ในเพลงอาจจะเป็นวัยรุ่นนิดนึง แล้วก็อาจจะเข้าใจในในชีวิตณปัจจุบันณตอนนั้นมากกว่า
ครับผม
เคยเหมือนเบื่อมากจนแบบอยากออกจากวงการแล้วไหมเบื่อข่าวเบื่อมรสุมที่เข้ามา
เออ หยุดทำเพลงหยุดเลิกที่จะเป็นศิลปินอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
มัน
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ทำรายการคนเดียว
มันมันมันมีมันมีความรู้สึกช่วงหนึ่งมากกว่าฮะอาจจะไม่ใช่เพราะข่าวหรอก
อ้าว ครับ อืม
อาจจะเป็นปัญหาที่เราเจอหรือว่าความกดดันที่เราเจอกับงานมากกว่ามันทำรู้สึกว่า
ครับผม
มันใช่สิ่งที่เราชอบจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
อ่ะทีนี้ผมถามย้อนกลับไปได้ไหมฮะในวันที่ พี่แดกออกมาจาก Big Ass
อ๋อครับ
จริงๆวันนั้นเกิดอะไรขึ้นเพราะหลายคนก็จะมีกระแสว่าอาจจะเป็นเรื่องของข่าวที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นบ้างนะฮะส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะบอกว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าดังแล้วก็อยากจะแยกวงหรือเปล่าซึ่งวันนี้เราไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ครับครับ อ๋อครับ หลายคนบอกเลยว่าตีกันแน่นอน
ครับผม
แต่จริงผมบอกก็เลยมันมันมันเป็นแค่การทำงานที่มีรายละเอียดแตกต่างกันครับ
อืม
พูดตอนนี้เลยนะครับ
ครับ
คือเราอาจจะโตมาด้วยกันบ้านอยู่ใกล้กันเรียนมาด้วยกัน
ครับ
ตอนแรกเราชอบหลายๆอย่างอันเดียวกันเลย
คุณแดกบอกว่าโตมาด้วยกันคือ
ครับ
โตมาด้วยกัน
ตั้งแต่กี่ขวบ
คือตั้งแต่เรียนหนังสือช่วงมัธยมครับ
อืม
โอ้โหตั้งวงมาด้วยกันตั้งแต่ตอนนั้นนะ
ใช่ครับแล้วไม่เคยเปลี่ยนสมาชิกเลยฮะ
อ๋อ
ก็ยี่สิบปีได้
ยี่สิบกว่าปีคือเห็นหน้ากันเหมือนกับที่
ยี่สิบปี
ครับ
เราเราเห็นกันทุกวันมาสองเดือนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เอาอย่างนี้
คูณยี่สิบ
เอาอย่างนี้เราจบอยู่แค่ตรงนี้ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่แดกเนี่ยที่แยกวงออกมาเนี่ยเพราะว่าทะเลาะกันกับเพื่อนใน
ครับ
อืม
วงจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
อืมครับผม
อืม ยังไม่ได้นอนนะเอาหมอนหน่อยไหมนอน
เดี๋ยวลองดูครับ คุยเช้าโชว์
กลับเข้าสู่คุยเช้าโชว์นะครับเช้านี้ยังคุยกับแด็ก
ครับ
Rock Riders อยู่ รูปที่ส่งเข้ามาทีมงานแอบกระซิบมาว่าใช้ไม่ได้สักรูปหนึ่งเลย
เอ้า
ยังเหรอฮะ
เปล่าแย่เล่น น่ารักมากแล้วบอกได้นะครับว่าคุณอยากให้พวกเรานี้เชิญใครมาเจอคุณในยามเช้าแบบนี้
ครับผมก็คุยเช้าโชว์คุยกันนะฮะอ่ะ
ค่ะ กดแชร์ด้วยนะคะกดแชร์ด้วย
กลับมาพูดคุยกับพี่แดกกันต่อนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราถามคำถามทิ้งเอาไว้ถึงเรื่องของวันที่เกิดเรื่องของการแยกวง
ครับ ครับ
ระหว่างพี่แดกกับ Big Ass เนี่ยนะฮะ
ครับผม
ณตอนนั้นที่หลายคนก็ยังสับสนกันอยู่ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อสักครู่เล่าค้างเอาไว้อยู่ครับพี่
อ่าหลายคนอาจจะมองมองว่าอาจจะทะเลาะกันตีกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ฮะจริงๆมันผมผมถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนเราตั้งบริษัทขึ้นมาด้วยกันก็มีการทำงานมาด้วยกันนานเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ผมว่าระยะเวลาผ่านมาสักระยะหนึ่งพอสมควร
ครับ
รายละเอียดปลีกย่อยอาจจะมีความชอบแตกต่างกัน
อือ
อืม
แค่รายละเอียดปลีกย่อยนะฮะ
ครับ
ความชอบหลักอาจจะเหมือนกันแต่ว่า อาจจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันขึ้นมามันก็เลยเออ แล้วก็รวมถึงปัญหาส่วนตัวผมด้วยเรื่อง
ครับ
เรื่องความรักสันโดษเรื่องชอบอะไรเงี้ยครับมันก็มันก็บวกกันจนสุดท้ายเออ
ครับ
เออออกดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วมีการกระทบกระทั่งผิดใจกันอะไรอย่างนี้บ้างไหมอะคะ
ก็ตอนที่ที่พูดคุยตอนนั้นอาจจะมีบ้างเพราะว่าช่วงนั้นมันคือผมเป็นคนประเภทอาจจะตัดอะไรก็หายไปเลย
ครับ เออ
อืม
ก็คือไม่ไม่รู้สึกเบื่อรู้สึกว่าเอ้ยไม่พร้อมอ่ะ
ครับ
แต่แต่แต่สำหรับเพื่อนๆที่เหลือบอกเฮ้ยมันต้อง มันต้องมันต้องไปต่ออะไรเงี้ยบางทีเราเฮ้ยขอกูพักหน่อยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เราอาจจะติ๊กเกินไปก็ได้ฮะ
อ๋อแล้วหลัง
อืม
ด้วยนะ
จากนั้นหลังจากที่เราทำการแยกออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
ได้พูดคุยกับเพื่อนๆในวงอีกไหมครับเพราะว่าต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเกือบ
ครับ
อืม
ยี่สิบปีนะฮะ
จริงๆพอออกมาก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่แต่ก่อนบ้านอยู่ใกล้กันนะครับ
ครับ
แต่พอโตขึ้นเนี่ยเราก็มีครอบครัวมีอะไรมันก็ย้ายออกมา ห่างกันขึ้นแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็จากสมัยก่อนอาจจะเจอกันทุกครั้ง พอเริ่มมาสักพักเจอกันแค่ที่ทำงานหรือว่าเวทีอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋อ
มันก็จะมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบเงี้ย
อ ครับ
อืม
แล้วแต่ว่าการทำงานก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ออกมามีมีมีการทำงานร่วมกับทีมงานใหม่ของเขาก็มีทีมงานของเขาขึ้นมาใหม่แต่หลายๆอย่างก็ยังเป็นทีมงานเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
อืม
ช่วงพักเบรก
ครับ
ที่บอกว่าอยากอยู่คนเดียวเริ่มเป็นติดเป็นศิลนะ
นี่ครับ ครับ
พักเบรกจาก Big Ass ตอนนั้นมา กี่ปีถึงจะมาเป็น แด็ก Rock Rider ครับ
Rock Rider จริงๆออกมา หายไปเลยนะครับเหมือนหนังจีนที่ทำลายวรยุทธ์ตัวเองออกจากยุทธภพอะครับ
<laughs> ไม่ได้เข้ากลับไม่ได้กลับมาในยุทธจักรเลยนะฮะ
หายไปยุทธภพเลยครับไม่ยุทธจักรเลยประมาณเกือบสองปีสองปีครับ
สองปีเหรอ
สองปี
ผมจำได้คุณไปขี่มอเตอร์ไซค์ทำรายการใช่ไหม
โอ้ยจริงจริงทำหลายอย่างครับ
คือชอบ
ทำอะไรบ้างพี่สองปีที่หายไปก่อนจะมาเป็น
ไปไป
Rock Rider เนี่ย
มันไปเปิดร้านมอเตอร์ไซค์ทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์
อ่าใช่
ครับ
ผมผมผมชอบคลุกคลีอยู่กับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ค้าขายกับมอไซค์ครับหลายอย่างจนสุดท้ายมันมีเพื่อนคนหนึ่งมาสะกิด เฮ้ยอย่าหายไปดิ
ครับ
ถ้าหายนี่
อืม
บางทีคนมาถามหานะผมโอ้ย
อ๋อ
ค่ะ
ผมผมก็บอกไม่สนแล้ว ไม่เอาแล้ว เขาบอกไม่เอางั้นถ้างั้นในในในเมื่อชอบขี่รถก็ขี่ไปด้วย
ติดมากนะ
อ่า
แล้วก็แล้วก็ ทำรายการทีวีไปเลย
ครับ
มันพูดแค่นี้ผมก็เลยเออว่ะ ก็ได้นะ
เออ
ก็เลยเป็นจุดประกายขี่รถเนี่ยครับขี่รถเที่ยวก็ไปรวมกับพี่ๆซีรีฟู
ครับ
ขี่ไปขี่มารู้สึกว่ามันมันไม่ได้ค่อยมีสาระอะไร
อืมอ่ะ
อืม
ขี่ไปเกือบ พอสักพักก็งั้น บริจาคของให้เด็กๆด้วยแล้วกัน
เออ
อ๋อทำรายการด้วยเที่ยวด้วยบริจาคของให้เด็กด้วย
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็คือซื้อรองเท้าอะไรให้เด็กครับก็เอาแค่รองเท้า
อืม
อ๋อ
พอเริ่มไปไกลๆขึ้นคนก็ถามทำไมไม่ร้องเพลงอ่ะแม้กระทั่งอยู่บนป่าบนเขานะครับ
อ่า
เหรอ
ชาวเขาผมผมใส่หมวกกันน็อกปิดหน้าไปเขายังรู้เลยเห็นแค่ลูกตา
โอ้โห
เหรอ
ผมยังงงเลยครับ
ว้า
ค่ะ
เด็กปั๊มอะไรเงี้ย
ว
เพราะว่าจุดนั้นทำให้คุณถึงถึงกลับมาในฐานะของ
พี่ ใช่
Rock Rider
มันอึ้งเหมือนกันนะครับผมผมก็เออเขาจำได้ไงวะบอกพี่เลิกทำไมอ่ะ
อืม
แล้วจะฟังอะไรอ่ะ
อ๋อ
เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาพูดซึ้งกว่านี้อีกนะครับ
คนฟังคิดถึงอะเนาะ
ครับผมเออเออเออ
ผมก็เลยเออก็ไม่เป็นไรงั้นก็เลยรวมกับพี่ซีรีฟู ผมแต่ก่อนผมไปยืนดูเขาเล่นคอนเสิร์ตประจำแต่ตัวเองไม่ขึ้นนะ
ครับ
ยืนดูตาลอยเหม่อลอยเพื่อนแอบถ่ายมาดูผมก็นั่งดูอย่างเงี้ย
อืม
เออ ก็เลยแบบโอเคมีโอกาส ร้องเพลงไปด้วยแจมเขานิดหน่อยแล้วก็เอารายได้บางส่วน
ครับ
มาเก็บไว้เพื่อซื้อรองเท้าให้เด็กๆนะครับ
อ๋อ
โอ้โห
อืม
แสดงว่าช่วงเวลาที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำดนตรีเนี่ยนะฮะแต่ว่าช่วงเวลาที่เราได้ไปดูใครเล่นดนตรีคิดถึงอยู่ตลอดคิดถึงความรู้สึกของเราเวลาที่ร้องเพลงเวลาที่เราอยู่บนเวทีตลอด
มันมีภาพนั้นแวบขึ้นมาตอนแรกมันอาจจะเพราะว่าผมอยากจะหนีมันก็ได้ฮะ ใครถามใครพูดไม่เอาเลยฮะ
แต่แต่แต่สุดท้ายนี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าสั่งนะว่าคุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ก็เลยกลับมาพร้อมกับเพลงคนตายที่หายใจกลับตัวกลับใจ
ไม่เอาของแท้เลยครับ กับใจ
ชื่อเพลงแต่ละเพลงนี้ถ้าเกิดไปไป tie-in กับชีวิตคุณนี้มันตรงกันมากเลยนะ
ผมเชื่อว่าเราจะเล่าเรื่องดีที่สุดมันควรจะเป็นเรื่องที่เราเจอมาเองครับ
อืม
อืม
ผมอาจจะไม่ใช่นักร้องที่มีความสามารถในการเขียนเนื้อเพลงแต่ผมสามารถเอาเรื่องราวตัวเองไปพูดคุยกับกับท่านอื่นและช่วยให้มันแปลงออกมาเป็นเนื้อเพลงได้
ครับ
อ
ครับ
อืมื
ม
ล่าสุดนี้ อย่าปล่อยมือฉันได้ไหมเพลงเนี้ย กำลังบอกกับใครอยู่ครับ
จริงบอกกับทุกคนแหละครับบอกกับตัวเองด้วยบอกกับคนรอบข้างด้วย แล้วก็อย่าจริงๆผมผมแค่เอาส่วนหนึ่งเศษเสี้ยวของความรู้สึกตัวเองอะมาเล่าให้ฟังแต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาแน่นอนกับชีวิต
ครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับผมอยากจะบอกว่าต่อให้คุณรู้สึกเคว้งคว้าง ยังไงผมเชื่อว่ามันมีคนที่ก็ยังจับมือคุณอยู่แหละมันไม่มีใครทิ้งคุณไปหรอก
ครับ เออ
อย่างน้อยมันต้องมีสักคนฮะ
มองดูดี
อย่างตัว อย่างตัวผมเองก็มีมีภรรยามีครอบครัวมี
ค่ะ
ๆครับ
ลูก
อืม
มีแฟนเพลงมีเพื่อนๆที่
ครับ
ทีมงานใหม่ๆที่ทำงานด้วยกันเขาก็เขาก็ เนี่ยแหละเป็นคนที่ยึดเหนี่ยวผมอยู่ครับ
อืม
แล้วพี่แดกแต่งงานมากี่ปีแล้วคะ
อ่าผมนึกก่อนนะสี่ปีครับ
สี่ปี
อ้าวตายแล้ว
อัปเดตให้เราอัปเดตให้เราฟังสักนิดนึง
อ้าวตายแล้วคราวนี้ ชีวิตจะมีปัญหาจริงๆแล้วนะฮะ
ลูก แล้วลูก
อัปเดตให้เราฟังนิดสักนิดนึงฮะกับกับภรรยาคนนี้รวมไปถึงลูก
สี่ปีกว่าๆ
ลูกน่ารักเชียว
ด้วย ใช่
ครับ
ลูกอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ไหมฮะ
ลูกประมาณสี่ขวบครึ่งครับ
สี่ขวบครึ่งแล้วอ๋อ
อืม ผู้หญิง
ชื่อร็อกกี้ร็อกกี้ผู้
ผู้
อ๋อร็อกกี้อ่ะ
หญิงครับ
หญิง
ร็อกกี้
แหมชีวิตคุณนี่ต้องมีแต่ความร็อกอยู่ตลอดนะ
อันนี้แม่เขาตั้งเลยครับแล้วก็แล้วก็ชื่อเหมาะกับบุคลิกเขาดีครับผม
เหรอ
ค่ะ
ชอบ
โอ้น้องร็อกกี้
ร็อกกี้มินยาดา
ทาง Facebook Live ของเราเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้คนเข้ามาถาม
ครับ
หนึ่งคำถามที่ผมไม่เห็นเมื่อกี้ผมชอบมาก
อืม
พี่แดกสมัยก่อนเป็น Big Ass มายี่สิบ
ครับ
ปีณจุดณตอนนี้เวลาขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงเก่าของตัวเองได้ไหม
ร้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คือถึงแม้ว่าวันนี้ถ้าบอกว่าเจอพี่แด็ก Rock Rider แล้วอยากขอเพลงของ
ไปดูคอนเสิร์ต
Big Ass
ไม่ต้องขอแล้วผมยัดเยียดให้ฟังอยู่แล้วครับ
ผมผมยัดเยียดให้ฟังเลย
คือสคริปต์ผมก็สคริปต์ผมก็เตรียมมาอยู่แล้วครับเป็นเพลงที่ทุกคนอยากร้องด้วยคุ้นเคย
ครับผม อ่าครับ
รวมถึงเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ที่ทำออกไป
โอ้โ
อืม
ซึ่งถือว่าเพลงของ
หดีเลย
Big Ass ที่พี่แดกร้องไว้เป็นเพลงอมตะ
ครับ
อมตะมาก
จริงๆนะ
ครับ
อมตะผมยังเปิดอยู่ที่คลื่น
ใช่ค่ะ
อี เอฟ เอ็ม ยังเปิดอยู่เลย
อือฮึ
โอ้โหสุดยอด
ก็คือตอนนี้ผมเชื่อว่าตัวผมเองรวมถึงเพื่อนๆ Big Ass เอง
ครับ
คือเราต้องเริ่มสร้างเส้นทางที่ที่แตกออกไปจากเดิมแล้วเพลงเก่าเราก็ยังมีอยู่
อืม
ผมก็เริ่มทำเพลงใหม่ในสไตล์ของผม Big Ass ก็มีเส้นทางที่เขาทำสไตล์ใหม่ของเขา
เราคิดถึงบ้างไหมคะ
ผมผมพูดว่าผมเชื่อว่ามีมันมีความทรงจำดีๆตอนทำงานร่วมกันเยอะนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะอยากกลับไปอยู่จุดเดิมไหมคะเคยมีความคิดนั้นไหม
เออมีโอกาสจะแบบมี featuring แด็กอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะเอ
Reunion
อ
Big Ass X Back
ผมเชื่อว่าเรื่องในอนาคตนี่มันไม่สามารถคาดเดาได้
ครับ อืม
ผมแต่ว่าแต่ผมเชื่อว่าไม่ว่าผมหรือว่าเพื่อนๆ Big Ass
ครับ
มีความสุขกับการทำงานตอนนี้อยู่
อือฮึ
ครับ
ของของสไตล์ของตัวเองที่แตกต่างผมเชื่อว่า
ครับ
เมื่อมันถึงเวลาผมว่าตอนนั้นค่อยมามาดูกันอีกทีดีกว่าครับ
โอ้โห วันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปพี่อยากจะฟังเสียงพี่แด็กสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะเช้าๆที่ผมรู้ว่าร็อกเนี่ยมัน
ไม่
มันน่าจะยากมากเลยแต่มีคนอยากฟังคือคุณผู้ชมเนี่ยเทคเข้ามาบอกว่าอยากจะรู้ว่าเสียงพี่แด็ก
ใช่เมื่อ ใช่จริงๆ
โอ้โห
ตอน
ไม่คือเมื่อกี้ตอนเบรกโฆษณาเรายังถามเลยว่าวันนี้เราจะไม่ได้ฟังเพลงพี่แดงจริงเหรอแดงบอกโอ้โหเช้าๆอย่างนี้มันลำบากมาก
ตอนนี้ ลำบากเราเข้าใจนะเราเข้าใจ
นิดเดียวได้ไหมนิดเดียว
โห
อย่าปล่อยมือฉันได้ไหมขอสักท่อนหนึ่งได้ไหม
ลำบากครับ เอางี้ดีกว่าเพราะว่าผมเพิ่งส่งซิงเกิลแล้วก็ เอ็ม วี เมื่อเมื่อวานเองฮะ
ครับ
อย่าปล่อยมือฉันได้ไหม
เออ
อืม
เห็นเมื่อเช้ามากดดูสองล้านแล้วครับ
สองล้านแล้ว
เออสอง
ว้าว
อะ
ล้านแล้ว
เหมือนเหมือนวันละล้านเลยครับ
สองล้านแล้วอะ
ครับผม
ก็ อันนี้เพลงใหม่ลองฟังดูครับเพราะเพลงเก่าๆนี่ทุกคนเคยได้ยินแล้วล่ะ
งั้นขอขอฟัง งั้นงั้นขอฟังแบบแบบพร้อมดนตรี music เลยได้ไหม
อ่ะถ้างั้นทีมงานเปิดได้ไหมเปิดเป็นเปิดเป็นเพลงเข้ามานะครับดอกจันสี่เก้าสอง สอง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 เจ็ดนะฮะ
ตามนั้นเลยครับ
ครับผม
หรือว่าสามารถโหลดใน iTunes ได้ไหม
ผมว่าได้ทุกอย่างครับทุกทางครับตอนนี้
ได้ฮะ
ใน Play Store นะครับ
ทุกช่องทางนะฮะหาคำว่าอย่าปล่อยมือฉันได้ไหม
<laughs> ทุกช่องทางแล้วครับ
ถือว่าเป็นการสร้างกำลังใจให้กับศิลปินที่คุณคุ้นหน้าและคุ้นเสียงมาอย่างดีณจุดนี้กับชีวิตที่เขามีความสุขมากกับภรรยาและน้องร็อกกี้ลูกสาวนั่นเองนะครับไปดู
ครับผม ครับผม
เอ็ม วี นี้ได้นะแพทณปภาเล่นไว้ดีมาก
ครับผม
ดีครับ
เล่นไว้ดีมาก
ขอบคุณเลยครับ
แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยคุณต้องดูตอนจบให้ได้น้ำตาลูกผู้ชายคนนี้เป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจจากความรักที่ทุกคนมีให้เขาคุณแดกขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แดกครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ถอดไปแล้วไม่ร้องไม่ร้องอันนี้ร้องหรือง่วง
ง่วงครับ
<laughs>